สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวธรรมะกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อว่าสังกัปปราคาชาดก
ค่ะ สังกัปปาราคา
ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหนึ่งแต่ความหมายก็คือลูกศรคือความคิดที่เกี่ยวกับกิเลสตัณหานะครับ
ใช่ค่ะ ความคิดที่มันเกี่ยวกับความอยากความกำหนัดนี่เอง
เรื่องนี้ก็มาจากอรรถกถาชาดกเลยนะครับ ในพระไตรปิฎกหมวดขุททกนิกาย ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจพลังของกิเลสนี่แหละครับ ที่เปรียบเหมือนลูกศรล่องหน
อืม
แล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงหยิบเรื่องนี้มาเล่า ซึ่งมันเกี่ยวกับภิกษุรูปหนึ่งที่กำลังคิดจะลาสิกขาพอดีเลย
ใช่ค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงชี้ให้ภิกษุรูปนั้นเห็นก่อนเลยว่า ขนาดนักบวชที่ท่านฝึกมาดีมากๆ จนได้ฌานได้สมาบัติแล้วเนี่ยท่านยังมีโอกาสถูกกิเลสตัณหาเนี่ยครอบงำจนใจขุ่นมัวได้เลยนะคะ
หูขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ฝึกตนขนาดนั้น กิเลสมันมีพลังมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แม้แต่พระองค์เองตอนใกล้จะตรัสรู้ก็ยังทรงถูกมารผจญถูกทดสอบหนักเลย
ครับ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มเรื่องในอดีตชาติกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เกิดในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี ตอนนั้นมีพราหมณ์ท่านหนึ่ง เป็นมหาเศรษฐีเลยนะ ทรัพย์นี่ 80 โกฏ
เยอะมากนะคะ สมัยนั้น
เยอะมากครับ แต่ท่านกลับรู้สึกแบบว่า เบื่อหน่ายชีวิตทางโลกมากๆ
อืม
ท่านก็เลยตัดสินใจสละสมบัติทั้งหมดเลย แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษีเข้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์
ค่ะ
แล้วก็บำเพ็ญเพียรอย่างหนักเลยนะครับ จนกระทั่งได้อภิญญาแล้วก็สมาบัติ
ค่ะ คือได้พลังจิต ได้ฌานขั้นสูง สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เลย
ใช่ครับเหาะได้เลย หลังจากนั้นท่านก็จาริกคือเดินทางสั่งสอนธรรมะไปเรื่อยๆ จนมาถึงเมืองพาราณสี
ค่ะ
พอพระเจ้าพรหมทัตได้เจอท่านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธามาก ก็เลยนิมนต์ให้ท่านพำนักอยู่ในพระราชอุทยาน
อ๋อ นิมนต์ให้อยู่ในวังเลย
ใช่ครับ อยู่ในสวนของวังนานถึง 12 ปีเลยนะครับ
โห อยู่มานานมาก แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะ
จุดเปลี่ยนก็คือเกิดศึกสงครามขึ้นที่ชายแดนครับ พระราชาเนี่ยต้องเสด็จไปนำทัพด้วยพระองค์เอง
อ๋อ ต้องไปรบ
ครับ ก่อนไปก็เลยฝากฝังพระมเหสีว่าช่วยดูแลพระฤาษีแทนพระองค์ด้วย
ค่ะ แล้วก็เกิดเรื่องจนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์สำคัญคือวันหนึ่งเนี่ยพระนางก็เตรียมอาหารรอถวายพระฤาษีตามปกติ แต่ว่าวันนั้นท่านยังไม่มาสักที
ค่ะ
พระนางก็เลยไปส่งน้ำก่อน แล้วก็ส่งเครื่องแบบที่ค่อนข้างบางเบาหน่อย เพื่อให้สบายๆตอนรอ แล้วก็เผลอแบบว่าบรรทมไปนิดหนึ่ง
อือหือ
จังหวะนั้นพอดีเลยครับ พระฤาษีเหาะมาถึงพอดี
ค่ะ
พระมเหสีได้ยินเสียงผ้าเปลือกไม้ของฤาษี ก็ตกใจรีบลุกขึ้นพรวดพราดเลย
แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าผ้าที่ทรงนุ่งอยู่เนี่ยมันหลุด ลุ่ยลงมากองกับพื้นพอดี
โห
ก็เลยเผยให้เห็น สรีระของพระนาง
ตายแล้ว จุดนี้เองใช่ไหมคะที่เป็นปัญหาใหญ่
ใช่เลยครับ
คือพอพระฤาษีท่านเห็นรูปโฉมอันงดงามของพระมเหสีเข้าเท่านั้นละค่ะ กิเลสราคะที่มันเคยสงบอยู่ด้วยอำนาจฌานเนี่ย มันพุ่งขึ้นมาเลย
พึบขึ้นมาเลย
พรึบขึ้นมาอย่างแรงเลย แล้วฌานสมาบัติที่ท่านอุตส่าห์สั่งสมมาเป็น10 10ปีเนี่ยนะคะ มันเสื่อมหายไปในพริบตาเลยค่ะ
โอ้โห
เหมือนแบบว่างูพิษที่โดนขังไว้ดีๆ แล้วมันหลุดออกมาได้อะค่ะ ท่านเสียความสามารถในการเหาะไปทันทีเลย
น่ากลัวมาก พลังที่ฝึกมาตั้งนานหายไปแวบเดียวเลย แล้ว อาการท่านเป็นยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ก็คือท่านรับบาตรเสร็จใช่ไหมคะ ก็ต้องเดินกลับอาสม แล้วเหาะไม่ได้แล้ว อาการนี้เหมือนกาปีกหักเลยค่ะ หมดเรี่ยวหมดแรง
กาปีกหัก
ค่ะ ไม่ยอมฉันอาหาร เอาแต่นอนซม รำพึงรำพันถึงภาพพระมเหสีอยู่อย่างนั้นนะคะ ตั้ง 7 วัน
โห7 วันเลยเหรอครับ แล้ว พอพระราชาเสด็จกลับจากรบ มาเจอท่านอาการแบบนี้ท่านว่าไงครับ
พอพระราชาเสด็จกลับมาก็มาเยี่ยมพระฤาษีตามปกติ พอเห็นท่านนอนซมอยู่ก็ตกพระทัยมาก ถามว่าเออพระคุณเจ้าเป็นอะไรไป
ครับ
พระฤาษีท่านก็ตอบว่า อาตมภาพถูกยิงด้วยลูกศร
พระราชาก็ต้องตกใจสิครับคิดว่ามีศัตรูเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ทรงรีบตรวจดูใหญ่เลย แต่ก็ไม่เห็นมีบาดแผลตรงไหนนี่นะก็เลยตรัสถามว่า อ้าว แล้วถูกยิงที่ไหนหรือขอรับ
แล้วท่านตอบว่ายังไงครับ
พระฤาษีตอบว่า อาตมาภาพยิงตนเองที่หัวใจ
ยิงตัวเองที่หัวใจ
ค่ะ แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็อธิบายความหมายของลูกศรที่ว่าเนี่ยผ่านคาถาธรรมบทหนึ่ง
อ๋อ
ท่านบอกว่าลูกศรที่แทงท่านอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ลูกศรจริง ๆ แต่มันคือสังกัปปราคะ
สังกัปปราคะ
ค่ะ คือความคิดความนึกคิดที่มันเกิดจากกิเลสตัณหา ความอยากได้ในกามคุณนั่นแหละค่ะ มันเผาใจให้เร่าร้อน
มันเผาจากข้างใน
ใช่ค่ะ แม้ไม่มีแผลข้างนอกให้เห็น แต่มันแทงลึกเข้าไปในใจ ก่อให้เกิดทุกข์ทรมาน แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นสิ่งที่ท่านก่อขึ้นมาเองทำตัวเองแท้
เข้าใจแล้วครับ คือความคิดฟุ้งซ่านในเรื่องกามนี่เอง ที่เป็นเหมือนลูกศรแทงใจ แล้ว ท่านคลี่คลายสถานการณ์นี้ยังไงต่อครับ
ๆแล้วจากที่ท่านแสดงธรรมแก่พระราชาแล้วเนี่ย ท่านก็ กลับไปตั้งต้นใหม่ค่ะ ไปทำกสิณบริกรรม
คือฝึกสมาธิใหม่
ใช่ค่ะ เพ่งกสิณใหม่ฝึกสมาธิใหม่อีกครั้ง จนในที่สุดก็สามารถเรียกฌานที่มันเสื่อมไปแล้วเนี่ยให้กลับคืนมาได้สำเร็จ
โอ้ กลับมาได้
กลับมาได้ค่ะ พอได้ฌานคืนท่านก็เหาะขึ้นไปในอากาศเลย แล้วก็แสดงธรรมถวายโอวาทแด่พระราชาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วท่านก็ตัดสินใจ กลับป่าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านทูลลาพระราชาบอกว่าจะขอกลับไปบำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์เหมือนเดิม เพราะท่านเห็นแล้วว่าการอยู่ในเมืองเนี่ยมันเสี่ยง
มันมีสิ่งเร้าเยอะ
ใช่ค่ะ มันเสี่ยงต่อการถูกกิเลสครอบงำทำให้เกิดทุกข์ได้ง่าย แม้พระราชาจะพยายามทัดทาน ท่านก็ไม่ยอมฟัง กลับไปปฏิบัติธรรมในป่าจนกระทั่งสิ้นอายุขัย แล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกค่ะ
ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก แล้วผลลัพธ์ต่อภิกษุรูปที่คิดจะสึกในตอนแรกเป็นยังไงครับ พอได้ฟังเรื่องนี้จบ
ซึ่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปเลย
โอ้โห บรรลุอรหันต์เลย
ค่ะ ส่วนภิกษุรูปอื่น ๆ ที่ได้ร่วมฟังธรรมในครั้งนั้นด้วย ก็ได้บรรลุธรรมในระดับต่าง ๆ กันไป ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคามี ไปจนถึงพระอนาคามี ตามกำลังสติปัญญาของแต่ละรูปเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วพระพุทธองค์ก็ยังทรงเฉลยด้วยใช่ไหมครับว่าตัวละครในชาดกเรื่องนี้คือใครในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ พระองค์เฉลยว่าพระราชาในเรื่องนั้นน่ะ ก็คือพระอานนท์พุทธอุปถากคนสนิทของพระองค์นั่นเอง
อ๋อ พระอานนท์
ค่ะ ส่วนพระฤาษีผู้ที่ต้องเผชิญกับอำนาจของกิเลสราคะอย่างรุนแรง จนฌานเสื่อมไปเนี่ย ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ในอดีตชาติของพระองค์ท่านนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานี่เองในอดีตชาติ
ใช่ค่ะ สรุปแล้วชาดกเรื่องนี้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะว่ากิเลสเนี่ย โดยเฉพาะความคิดในทางกามราคะ
ครับ ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นตัวมันนะ แต่มันมีพลังทำลายล้างรุนแรง เหมือนลูกศรอาบยาพิษเลยจริง
อืม จริงค่ะ
ๆ มันสามารถทำร้ายจิตใจเราก่อทุกข์ให้เราได้ แม้แต่กับผู้ที่ฝึกฝนตนมาอย่างดีมากๆแล้วก็ตาม
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อคิดสำคัญอีกอย่างที่น่าจะฝากไว้ให้เราไปคิดกันต่อก็คือ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่จิตที่ฝึกมาดีมากๆแล้วเนี่ย มันก็ยังมีความเปราะบางอยู่นะคะ
ครับ ยังพลาดได้
ใช่ค่ะ อาจจะถูกกระทบได้ง่าย ๆเลย จากสิ่งเร้าภายนอก หรือแม้กระทั่งจากความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจเราเอง โดยที่เราไม่ทันระวังตัว
อืม
มันก็เลยชวนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า แล้วลูกศรคือความยึดติดหรือความคิดที่เป็นพิษในใจของเราแต่ละคนเนี่ย มันซ่อนรูปมาจากไหนกันบ้าง
ครับ ต้องคอยสังเกต
ค่ะ แล้วเราจำเป็นต้องมีสติ ต้องระแวดระวัง รักษาใจตัวเองมากแค่ไหนในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ